สวัสดีค่ะ วันนี้สาวไทยจะพามาดูบรรยากาศในลอนดอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ช้อปปิ้ง mall แถว Oxford Street หรือ Regent Street แล้วก็ Chinatown นะคะ ตามไปดูด้วยกันค่ะ
Yeah เราจะไป Underground
ดูไปเรื่อยๆนะคะ ก่อนจะชมนะคะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ไว้ชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ มาค่ะตามมาดูบรรยากาศ รอบๆลอนดอนกันค่ะ
ได้นะ Hi ฮัลโหล วันนี้นะคะเราจะมา afternoon tea ที่โรงแรม Five Star Hotel เนอะ
Yeah, I think so. Yeah, it's quite big.
Yes, yeah. ตอนเรา book afternoon tea สามโมงครึ่งนะคะ เรามาถึงก่อนเราก็จะมาเดินดูเรื่อยๆนะคะ เดินดูบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวประมาณบ่ายสามนิดๆ เราก็จะเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมแลนด์มาร์คนะคะ ดิงดิงดิง
And it's in you whether you like it or not.
Big buildings.
Yeah, nice building. I like the building.
Ding.
Oh,
Have you been here?
No. Can we walk over that?
Yeah. ป่ะ Green Man's. เราจะพาชมบรรยากาศรอบๆลอนดอนก่อนที่เราจะไป afternoon tea นะคะ
Look at the buildings they have.
ฮะ It's nice.
ลมแรงมากค่ะ No, what is it, this one? For newspaper.
So long.
Yeah. Yeah, apartment.
So sorry to disturb you.
หลังจากที่เราเดินดูรอบๆแล้วนะคะ เราก็มาถึง Landmark Hotel เอ่อ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน hotel นะคะ ดู เราก็ออกมาจากโรงแรมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไป Regent Street นะคะ ซึ่งคริสต์มาสนี้เราไม่ได้ไปดูไฟที่ Regent Street เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศที่ Regent Street นะคะ ตอนนี้ก็สี่โมงนิดๆนะคะ ก็ยังมืดอยู่ ก็เริ่มมืดไม่ใช่ยังมืดอยู่นะคะ ท้องฟ้า thirteen minutes.
Seventeen minutes.
เรา
Yeah.
เออเดินจาก Landmark Hotel นะคะ จะไป Regent ระหว่างทางก็ใช้เวลาประมาณ สิบเจ็ด นาทีนะคะ ถึง Regent Street นะคะ ถนนนี้นะคะเป็นถนน Regent Street เออไม่ใช่ Regent Street ถนน Oxford นะคะ เป็นที่ช้อปปิ้งของคนในลอนดอนนะคะ บางท่านที่อยู่นอกลอนดอนถ้าอยากมาช้อปปิ้งที่ออกฟอร์ดก็มาได้ มีรถไฟใต้ดิน รถไฟสะดวกสบาย ถ้าจะออกนอกเมืองก็มีรถไฟไม่ต้องขึ้นรถบัสไปนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะห้าโมงนะคะ ดูสิคะ ท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้มห้าโมงกว่าๆก็มืดแล้วนะคะ สี่โมงนี้ก็ครึ้มๆแล้วค่ะ เราก็มาเดินดูบรรยากาศถนนช้อปปิ้งในออฟฟอร์ด เราก็เดินผ่านห้างเซลวิจิสนะคะ เราก็เดินผ่านตุ๊กตุ๊กหรือสามล้อของอังกฤษนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ มีไฟสีสันสวยงามชมพูค่ะ Yeah. ตอนนี้เราก็มาถึง Regency Street now. เราจะมาดูไฟที่ Regent Regent Street แต่ว่าเขาเก็บแล้วก็คือมันยังมีอยู่ข้างบนเอ่อนั้นนะคะ แต่ว่าเขาไม่เปิด เห็นไหม เพราะว่าคริสต์มาสเราไม่ได้มา เรามาตอนนี้เขาก็ไม่เปิดแล้ว นี่ค่ะ Regent Street. We go to Chinatown. ก็ไม่มีแล้วค่ะ เพราะว่าไม่ใช่คริสต์มาส เขาก็ไม่เปิดไฟแล้ว เราก็เดินทั่วทั่ว Walking Street เอ้ย no no ไม่ใช่ Walking Street Regent Street. Walking Street and in Thailand, not here. <laughs> เรามาโซโห Carnaby. Look there.
Do you want me to take a video?
Nice. ฮะ
I can take a video.
Yeah. Coach sale fifty percent sale ค่ะ Coach New York เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ ดูนะคะ
I don't know how much.
How much that?
No price.
No.
Here.
No, maybe this one, this one.
There. No?
It's two ninety-five.
Huh?
two ninety-five, thirty percent.
Two hundred ninety-five.
But now it's two hundred six.
Two hundred sixty. It's not fifty percent.
Six. two hundred six. thirty percent.
Uh, how much that?
Same, two hundred six.
โอ้นี่สวยนะคะของโค้ช
Like this.
two hundred sixty.
Six. two oh six.
เอ่อ two hundred six pound. Same.
Oh, this one.
One ninety-two. อันนี้ร้อยเก้าสิบหกปอนด์เออร้อยเก้าสิบสองปอนด์
Oh, I like.
อ่า yeah.
Oh, I like it.
ร้อยเก้าสอง
No, two hundred six.
อ๋อสองร้อยหกสิบ
No, song.
สองร้อยหกปอนด์นะคะสองร้อยหกปอนด์
I like this color.
Nice color. ร้อยเก้าสิบสาม One hundred ninety-three. ร้อยเก้าสิบสาม
Nice.
How many percent off sale?
thirty percent.
สามสิบเปอร์เซ็นต์ off นะคะ One thirty-six, thirty percent.
Yeah.
One thirty-six, yeah.
Too small.
ร้อยสามสิบเก้า
I like.
เซลนะคะ How much that? ไม่เซลนะคะ
Two ninety-five.
สองร้อยเก้าสิบห้า
Cafe.
Nice.
Two seventy-six.
Two seventy-six สองร้อยเจ็ดสิบหก
Oh,
นี่ใบนี้นะคะ
nice.
สองร้อยเจ็ดสิบหกปอนด์ Nice.
Yeah, Louis Vuitton one.
นี่เรนเดียมันจะ move นะคะ เราก็เดินอยู่ Regent Street นะคะ ยังไม่ไปถึงไหน เราจะไปต่อที่ Chinatown นะคะ
Let me see that map.
โมมาเบอร์ลี
Mulberry.
โอ้โอ้
Okay?
I think that ma Yeah.
นี่เราก็อยู่ Regent Street เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าถนนมันยาวมาก เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเดินไป Chinatown เราเดินจาก Landmark Hotel มาถึง Regent Oxford Street และ Regent Street ก็ สิบเจ็ด นาทีนะคะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเราเดินดูนู่นดูนี่ดูของนะคะ ช็อป เราก็เดินมาสุดเอ่อ Regent Street แล้วนะคะ ถนนสุดถนน Regent Street เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไหนไป Chinatown เราก็มาถึง Chinatown แล้วนะคะ Yes, it's it's new one ฮะ
Yeah, you wanna try?
Yeah, why not?
Okay, try it.
นี่ค่ะเราก็ถึง You want to go?
In a bit, maybe.
Yeah. เราจะเดินดู China ข้างในนะคะไปนี่ค่ะ Vietnamese. Why we not try this, Diana?
Yeah, can you try it? I wanna try.
Yeah, Vietnamese. We go to try this one. Yeah?
Yeah.
We want.
Tables. Maybe when we come back, we can take.
Yeah. เราจะเดินไปใน Chinatown
This shop?
Yeah, left.
Get some crazy Chinese man server
ก็คือ Chinatown คนก็เยอะเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีร้านเค้กนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ก็มีคนก็เดินเยอะแยะเลยนะคะ Oh my god, didn't make a noise. เป็ดย่างนะคะ ร้านอาหาร Chinese แต่เราจะไม่กิน Chinese เราจะกินเอ่อ Vietnamese เวียดนาม restaurant นะคะ เหมือนกัน noodle เราแค่พามาดูบรรยากาศใน Chinatown เป็ด เราจะเข้าไปในร้านขายของชำร่วย ไม่ใช่ชำร่วยสิ พวกเอ่อน้ำมันพวกน้ำปลาข้าวสารผักทุกชนิดนะคะ เราจะเข้าไปตรงนี้ ร้านนี้นี่ค่ะเฮียเข้ามาค่ะ เขาขายทุกอย่างเลยนะคะใน Chinatown แต่มันจะไม่ค่อยมีของนะโอ้นี่ค่ะ ผักชีอู้คะน้านี่คะน้าแล้วก็นี่มะกอกสามปอนด์ห้าสิบสี่ลูก Look. I go to make the มะละกอได้นะลูกมะละกอค่ะ I don't know how much that แต่เราไม่เอานะคะ Be careful. ฮะน้ำพริกแม่ศรี With uh
ยำวุ้นเส้น
yeah.
Oh, they have hot dog. They have hot dog.
เราก็เอาปลาหมึกค่ะ นี่ก็ปูนะคะ แหนมลูกชิ้นนะคะ มีหมด มีพริกนะคะแล้วก็นี่ น้ำพริกปลาทู น้ำพริกตาแดง น้ำพริกปลาร้านะคะ นี่ผงใบโหระพาผัดนะคะ น้ำพริกเผา ต้มยำ ใบน้ำพริกผัดใบกะเพรา
นี่ค่ะเราก็ช็อปได้แล้วทั้งขาไก่เอ่อไส้กรอกอีสานแล้วก็ลูกชิ้น
เรียบร้อยนะคะ เราจะ
ช็อปเสร็จเราก็เดินมาทานละอาหารเวียดนามค่ะ เข้าคิวก่อนค่ะคนเยอะ
เราก็หิวมาเวียดนามนะคะ ร้านอาหารเวียดนาม เราก็สั่งก๋วยเตี๋ยวเวียดนามก๋วยเตี๋ยวเวียดนามนะคะนี่แล้วก็ what is it this one oil
Soy sauce, maybe?
ก็โค้กนี่เราสั่งโค้กมา
Coke.
นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวก็มาแบบนี้จืดนะคะ อันนี้แบบเผ็ดของเวียดนามนะคะเออเขาก็จะมีผักมาให้ค่ะนี่ค่ะ
Ah, looks good.
จานนี้ถ้วยนี้ก๋วยเตี๋ยวราคาสิบปอนด์นิดๆก็ตกประมาณ
เราก็สั่งโค้ก มาด้วย โอ
สี่ร้อยห้าสิบ
้
บาทเงินไทยค่ะ
ชามใหญ่มาก Big bowl
Yeah, not bad.
Nice.
Nice.
Mm.
It is hot.
Try first, yeah.
Yeah. Let's see if it's any good. You good? Why not put this?
นะเราจะใส่ผักลงไปนะคะ
Yummy.
Yummy.
Thank you.
แล้ว spring roll ก็มานะคะ
I forgot the spring roll.
ดูดูนะคะ เนื้อเขาจะเป็นชิ้นแบบนี้นะคะของเวียดนาม ชิ้นใหญ่มาก
I'm gonna ask for pork.
Mmm, it tastes really good.
อื ม เราก็จะกลับบ้านค่ะ อยู่ที่ Charing Cross จะขึ้นรถไฟ ข้ามถนนไปขึ้นรถไฟกลับบ้านค่ะ จากสถานี Charing Cross นะคะ ป่ะ
So, there's no platform yet.
Tap five.
Yeah?
Yeah.
Oh yeah. seven twenty-two. Plat five.
เราก็ถึง Charing Cross Station แล้วนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นรถค่ะ ทุ่มยี่สิบสองนะคะ เหลืออีกสิบนาทีเราจะขึ้นคันนี้ขบวนนี้ค่ะ ไปลงสถานีบ้านเรา Happy?
No. Your one's heavy.